มัดรวม MU-X ถูกที่สุดในตลาด ออกห้างล้านสี่แต่ผมขายเริ่มต้นแค่ หกแสนพอ คันนี้ผมมั่นใจว่าคุณหาราคานี้ไม่ได้แน่นอน กับคันนี้นะครับ เป็นรุ่น สามจุดศูนย์ ดี วี ดี ปี สองพันสิบหก จดปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ได้สีดำแบบนี้ด้วย ซึ่งจริงๆแล้วอะตัวเครื่อง สามพัน เนี่ย ราคาจะดีกว่าตัวเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ภายในเนี่ยเขาตกแต่งด้วยโทนสีดำนะครับ เบาะได้เป็นเบาะหนัง แล้วก็เบาะที่ผมนั่งอยู่เนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าพวงมาลัยแบบ multifunction ได้หน้าจอนะ มีกล้องถอยหลังนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอ Kenwood แอร์ได้เป็นแอร์แบบดิจิตอลคันนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียว คันนี้ราคาแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ได้ปีโคตรใหม่เลยนะ ปี สองพันสิบเก้า ใครอยากได้ Fortuner อยู่นะ หันมาเหลียวคันนี้หน่อย เพราะมันถูกกว่า Fortuner ตั้ง สองแสน เลย กับคันนี้เลย MU-X หนึ่งจุดเก้า ซี ดี ปี สองพันสิบเก้า ราคาแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ถ้าใครจะซื้อรถมือสองแล้วกังวลนะครับ เห็นเราขายถูกแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะ รถที่ Oxlet Auto นะ เรามีการรับประกันให้ หากพบภายหลังนะครับว่ารถชนหนัก น้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่อหรือว่ากอไม้เนี่ย เรายินดีซื้อคืนให้เต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้ได้รุ่นพิเศษนะครับ แล้วก็ได้สีขาวหายากด้วย ซึ่งตัว Onyx ที่เป็นตัว Minor Change ตัวสุดท้ายของเขาเนี่ย สิ่งที่จะได้มากกว่านี่ก็คือในส่วนของตัวสเกิร์ตนะ รุ่นนี้มีสเกิร์ตให้รอบคัน ล้อแม็กเป็นลายพิเศษ two-tone ปัดเงา บอกเลยว่ารถเนี่ยดูสวยกว่ารุ่นอื่นเลย Onyx จะได้กล้องหน้ารถ อันนี้ติดมาจากโรงงานเลยนะ คันนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียวนะครับ เลขไมล์แท้ตรวจสอบได้ คันนี้ราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครอยากรู้ตัวจริงนะ เรามี สอง สาขา มีที่ชลบุรี แล้วก็มีที่เทพารักษ์สมุทรปราการ สนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เจมส์ อ๊อกเล็ตออโต้